สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี จากแดนมังกรหรือว่าจากแดนแผ่นดินใหญ่ เดินทางบุกเมืองสยามครับ แล้วก็มาที่บุรีรัมย์ Sany sy สองร้อย ซี รถขุดที่มีค่าตัวไม่แรงครับ แล้วก็รุ่นนี้จะได้รับความนิยมเยอะครับนะ ใช้กันเยอะ เพราะว่าจะคืนทุนไว อ่ะ รับจอบครับ เคลียริ่ง เออ ตอยูคา แล้วก็วัชพืชครับสิบเอ็ดไร่น้อง ค่อนข้างจะรกทีเดียวนู่น เออ หกพันชั่วโมงยังแจ๋วครับ เอ้ย มันหนา ขวานหน่อยขวานหน่อย โซ่ก็ยังได้อยู่ครับนะ แล้วจะเหลืออีกครึ่งหนึ่งน้อง เอ้ยมีเสียงครางนะ โอ้ โอ้ ปึ๊บ ค่อยๆเอาค่อยๆ ยี่สิบเอ็ดตันก็ตีไปเลย เออ นี่ครับตอยูคามันอย่างนี้แหละ ค่อนข้างจะ เอาออกยากครับ ยากมันเยอะ ถ้าตอยางครับตอยางพาราจะง่ายกว่าครับนะง่ายแต่ตอยูคานี่ยาก เออ โอ้โห เกือบจะพลาดช็อตเด็ดเลยพี่น้องอ่ะ ต้นอะไรเอ่ย เอ๊เดี๋ยวดูก่อน ต้นนี้เป็นไม้ประดับได้นะ ฮึบ ไม้เนื้ออ่อนครับ มิตซูบิชิครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ เค สาม วี คายาบ้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้าครับเหลือเฟือ บักเก็ต ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ไบเทคแปดสิบเซนโรลเลอร์เจ็ดแคเรียสองครับ การ์ดข้างละตัว หลอดไฟ แอล อี ดี จอทัชสกรีน ข้างในแอร์เย็นฉ่ำครับ เครื่องเสียงเพราะ เบาะปรับนอนได้ ค่าตัวสามล้านเก้าหมื่นพี่น้อง รุ่นนี้ แกะป้ายแดงมา หกพัน ชั่วโมงก็ยังแจ๋วครับ ช่วงนี้เดือนธันวาครับ ฝนไม่ตกแล้ว อากาศก็ลมแรงแล้วก็ กลางคืนก็จะหนาวนะครับ มีหนาวมีหนาว กลางวันร้อนจัด กลางคืนหนาว เออ เอา ปุงจีนี่เสริมด้วยเหล็กครับนะแนวขวาง ไอ้แนวขวางนี่ทำเองนะครับ โอ้ โอ้ดินดินปลวกนี่แถวนี้ดินปลวก เห็นว่าจะปลูกบักอึพี่น้อง จะปลูกบักอึได้มองนี่ หรือว่าฟักทอง อีสานอื่นบักอึ บักอึนี่ฟักทองพี่น้องกันบักเขียมเนี่ยน้อยนา อ๋อ ค่อยๆมาดึงไป โอ้ไร่หนึ่งใช้เวลา โอ้ไร่หนึ่งนี่ ชั่วโมงกว่าครับนะ เป็นชั่วโมงไปน้อง เพราะว่ารกมาก แต่ว่าดีครับต้นไม้มีแต่เล็กๆ สนใจก็สอบถามได้ครับ แม็ก Sany จัดให้ รถขุดก็มีนะครับรถมอเตอร์เกรดเดอร์ก็มี รถตักล้อยางก็มีครับนะ หรือว่ารถขุดขนาดเล็กจนใหญ่มีหมดครับ รถบดก็มีน้อง พูดง่ายๆว่าเครื่องจักรหนัก เครื่อง อ่าก่อสร้างครับนะเครื่องจักรก่อสร้างนี่ มีหมดเหมือนกันครับ รถสิบล้อยังมีเลย เฮ้ย เอา เออ มันมีผุด้วยครับนะ นี่เสริมเองนะครับ บักเก็ตเนี่ย ว้าย โอ้ สิลบมาท่าน อ๋อ สุดยอด แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงเพราะ จัดไปครับ ก็ พูดถึงได้รถใหญ่น้องได้รถใหญ่นะครับ ถือว่า ยังรออยู่ ครับ เดี๋ยวนี้รถขุดก็มีเข้ามาเยอะนะครับ ในเมืองไทยมีเยอะแยะเลย ฟังเสียงเครื่องนะครับ Sany ก็ใช้มิตซูนะครับ เป็นรุ่นสิบรุ่นสิบไปใช้ของมันเร็วนะจะเป็นรุ่นเก้ารุ่นแปดก็จะใช้ หกสูบไดเรก โอ้หกพันชั่วโมงก็ ยังเปรี้ยอยู่ครับนะ โอ้ roller เนี่ยเอา รู้สึกจะเอาน้ำมันน้ำมันหยอดครับนะน้ำมันเครื่องเก่าหยอด ดีดีพี่น้องนะ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในครับเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก กระบอกไฮดรอลิกสีดำ รถขุดก็จะดาวอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่บุรีรัมย์ก็ไปดูได้ครับที่สุรินทร์นะครับ สำหรับ Sany นี่งานเหมาพี่น้องสิบเอ็ดไร่ตอนนี้เป็นสวนยางครับนะ ฝั่งนู้นก็ยาง อ่ะ โอ้ตรงนี้รกมากครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ เขาบอกว่ามีแหล่งน้ำอยู่ตรงนี้ ครับ ว้า เอ้ย โอ้ โอ้มีครางเนาะ โอ้ ถ้าเป็นรถเก่าก็ <laughs> สายอาจแตกได้น้อง รถขุดก็ประมาณสี่ปี หลังจากสี่ปีก็สายไฮดรอลิกก็จะเริ่มแตกอะเราก็เริ่มไล่เปลี่ยนน้อง นะครับ ส่วนการดูแลรักษาก็อาจจะมีทั้งงานนี้อาจจะรีเยอะๆหน่อย นะครับ แล้วก็ตัวเดินถ้าอันนี้ยังอยู่ใน พี เอ็ม ครับนะ ช่วง service อยู่ น่าจะ เจ็ดพัน ชั่วโมงหรือเปล่าครับนะ พันชั่วโมง ตัวเดินก็ทุก หนึ่งพัน ชั่วโมงครับเปลี่ยนน้ำมันตัวเดินโปะสวิงนะครับ ส่วนถ้าเป็นเครื่องยนต์ของเหลวก็น่าจะห้าร้อยครับ นะครับ เปลี่ยนห้าร้อยหรือว่าบางท่านนี่ มันมีบางคนก็เปลี่ยนเปลี่ยนทุกเดือนนะรถเก่า โอ้เครื่องยนต์ทนครับนะ นะครับ อ๋อ เอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้ รากบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ส่วนไฮดรอลิกก็ จะมีอยู่ประมาณ สองพัน ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงได้ครับนะ หรือว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงแล้วแต่ ถ้าเกรดพรีเมียมก็ สัก น่าจะ สองพัน ครับนะ สองพัน ชั่วโมงเปลี่ยนทีก็ได้ครับนะ พรีเมียม น้ำมันไฮดรอลิกก็จะมีหลายเกรดนะครับ มีหลายค่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.บางจากอาเทรน ดักแฮมนะครับ หรือจะเป็นเชลพี่น้อง นะครับมีหมดเยอะแยะเลย นะครับก็ใช้ได้ทั้งนั้นแล้วแต่ครับนะ ถ้าใช้ของดีก็นาน ให้ถึงว่าสัก สองพัน ชั่วโมงครับหรือปีละครั้ง หรือว่า สี่พัน ชั่วโมงก็มีอ่ะ ส่วนรถขุดเงินดีไหม ถ้ามีงานก็ดีน้องนะครับ ท่านใดที่จะเล่นรถขุดก็ต้องคิดก่อนนะครับ โอ้ไม่ใช่อ้อยนะน้องไม่ใช่อ้อยนะ มันหญ้าอะไรนะ หญ้าแฝกบ่ โอ้ตรงนี้รกจริงๆ ไม่เจอหนูเลยครับนะ ไม่เจอหนูเลยพี่น้อง สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับหรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สรรหารถขุดทั่วทุกมุมโลกให้พี่น้องได้ชมกันว่าซาน บอกไปทั่วดอกพญาชาติเนี่ย ว่าท่านใดที่คิดจะเล่นนะครับทุกอาชีพนั้นมีความเสี่ยงพี่น้องต้องศึกษาดีๆว่าเรานั้นถนัดด้านไหน นะครับถ้าถนัดก็จัดไป ใจมันรักก็จัดไปพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ